สวัสดีค่ะเพื่อนๆของ เจ ที สวัสดีมีความสุขนะคะ วันนี้เราจะมาเช็คนะคะรายเดือนนะคะ เดือนมีนาคมนะคะ เจ ที จะเช็คให้ทุกเดือนนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยนะคะ เจ ที จะจับพลังงานอ่าเขาเรียกอะไรนะอ่าส่วนใหญ่ให้นะคะ เดือนมีนาคมจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยนะคะ เจ ที มีไพ่ให้เลือกทั้งหมดสาม deck deck ที่หนึ่ง deck ที่สอง deck ที่สามนะคะ สำหรับใครต้องการปรึกษาปัญหาความสัมพันธ์ผ่านไพ่กับเจทีสามารถ แอดเข้ามาหาเจทีได้เลยนะคะ ทักเจทีมาก่อนด้วยนะคะ แล้วก็นะคะเจทีขอบพระคุณคนที่มากด subscribe คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะเยอะแยะมากมายเป็นเพื่อนเจทีนะคะเจทีขอบคุณนะคะ คนที่ ทำ time stamp เวลาเพื่อคนอื่นด้วยนะคะ เพื่อนของเราเพื่อนๆของเราเป็นคนน่ารักนะคะ อย่าลืมกดขอบคุณเพื่อนๆของเราด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูสินะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ของพวกคุณในเดือนมีนาคมนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ตั้งสมาธิก่อนนะคะ ถ้าไม่ใช่หรือไม่ตรงตั้งสมาธิใหม่เราค่อยกลับเข้ามาเลือกใหม่นะคะ ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่เด็กนี้นะคะ เรามาดูสินะคะว่า จะเกิดอะไรจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในเดือนมีนาคมนะคะ เดือนมีนาคมนะคะเจทีทำเดือนกุมภาไปแล้วเนาะ ขอดูหน่อยนะคะ เดือนมีนาคมจะเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนๆของเราบ้าง ขอดูหน่อยนะคะ เดือนมีนาคมจะเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ ของเพื่อนๆบ้างนะคะ The Magician นะคะ ที่จะซูมเนาะ Strength อันนี้ดูดูความสัมพันธ์นะคะเพื่อนๆของเรา Two of Swords Justice โอ้โหนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ระวังนะคะ ระวังการใช้อารมณ์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเจทีรู้สึกว่า ความสัมพันธ์มันเหมือนแบบถ้าแบบ ในอวรเห็นไหมคะ ถ้าแบบว่าถ้าไม่ได้ความชัดเจนหรืออะไรอาจจะมีการการกระทบกระทั่งกันนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า บางคู่กรณีนะคะ ความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนนะคะ จะมีการกระทบกระทั่งกัน การอยากได้ความชัดเจนหรืออะไรนะคะเพื่อนๆของเรา นะคะและแต่บางคู่กรณีที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แต่จะทีว่าเหมือนกับคุณกำลังจะได้ความชัดเจนเหมือนกับ ตัวคุณเองแหละนะคะ จะได้ตัดสินใจทำอะไรที่มันถูกต้องหรือว่า รู้สึกว่าที่ผ่านมามัน คลุมเครือนะคะ มันเหมือนเหมือน เหมือนเขาเรียกอะไรนะ เหมือนเป็นต่อในความสัมพันธ์แต่ไม่ใช่อะนะคะสองเหรียญนะคะ เหมือนคุณจะได้เจออะไรบางสิ่งบางอย่างที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ในเดือนมีนาคมสำหรับเพื่อนๆที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Justice คุณอาจจะได้ เริ่มต้นใหม่นะคะ กับคนอื่นคนใหม่ๆนะคะ Knight of Wands เนาะ มันออกในลักษณะแบบ Magician อะนะคะ โอ้ Tower เห็นไหมคะ Magician เอ่อ Tower ขยาย Magician เจที ขอขอสับไพ่ทางนี้แล้วกันนะคะ ติดเสากล้อง โอเคนะคะ ก็คือเหมือนคุณจะกำลังจะถ้าเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณจะตัดจบนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ เจทีเห็นความรุนแรงในไพ่กองนี้ Four of Wands นะคะ Temperance ไม่เอาแล้วนะคะไพ่กองนี้ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในความสัมพันธ์เดือนอมีนานะคะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะ Hangman นะคะ King of Wands ขึ้นคู่กับ Knight of Wands นะคะ คือในความสัมพันธ์นี้นะคะเจทีดูแล้วนะคะ เดือนมีนาคมเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ระวังการกระทบกระทั่งกันนะคะ จะเกิดได้สูงมากๆนะคะ เพราะหนึ่งในกรณีคือการต้องการความชัดเจนถ้าไม่ได้จะมีการตัดจบหรือเดินถอยออกจากความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับเพื่อนๆของเรานะคะ ที่ดีลกันอยู่นะคะ ระวังด้วยนะคะ ระวังการหวาดระแวง ระวังการคิดมากนะคะ ระวังนะคะเพื่อนของเรา King of Wands คุณคนที่คุณไปดีลด้วยเขาก็ไม่ธรรมดานะคะ เขาเป็นผู้ชายประเภทแบบ Magician อ่ะคุณก็ Magician ผู้หญิง Magician ผู้หญิงตัวคุณรู้ทันเขา เขารู้ทันคุณ คุณอ่านเกมออกเขาด้วยนะคะ ซึ่ง มันเหมือนกับ ต่างฝ่ายต่างก็รู้กันแต่ไพ่ของ Temperance เกิดขึ้นนะคะ เหมือน คุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับคนอื่นนะคะ ที่ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เจทีรู้สึกว่าในเดือนมีนาคมคุณจะตัดจบความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ มัน Justice ขึ้นคู่ Tower ไม่จบไม่ได้นะคะ บางคู่กรณีต้องจบ และบางคู่กรณีที่มีความสัมพันธ์ที่ อึมครึมคลุมเครือ ระวังนะคะ ระวังการปะทะกันนะคะเพื่อนของเรา ระวังการปะทะกัน Strength Strength ขึ้นคู่กับ Four of Wands นะคะ การต้องการความชัดเจนนะคะ เพื่อนของเรา ตัวเขาก็ไม่ยอมตัวคุณก็อีโก้ ตัวเขาก็อีโก้นะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ ขอดู แนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยนะคะ คือต่างฝ่ายต่างไม่ยอมแหละคุณก็รู้สึกว่าคุณทนอยู่ในสภาพ เอ่อแบบเหมือนจะเป็นตัวจริงหรือบางคู่กรณีเหมือนจะชัดเจนก็ไม่ชัดเจนแบบนี้นะคะ อืมเดือนมีนาคมไพ่กองนี้นะคะออกในลักษณะคิดมากนะคะเรื่องของเราอย่าคิดมากเพราะจริงๆแล้วอ่ะนะคะ บางครั้งนะนะคะคุณก็อยากจะได้ความชัดเจนจากเขาแหละนะคะ อืมพอเราเห็นไพ่ล่วงหน้าในอนาคตนะคะเรื่องของเรา พยายามอย่าใช้อารมณ์นะคะพยายามอย่าใช้อารมณ์ที่จะคอนโทรลความสัมพันธ์ให้ได้ดังใจนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยค่ะ Ace of Coins นะคะถ้าบังคับ ความรู้สึกหรืออารมณ์ตัวเองได้นะคะจะดีมากๆเลยนะคะเพื่อนของเราขอดูไพ่แนะนำหน่อยนะคะ สิบดาบ ห้าเหรียญแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ หกไม้นะคะ เนี่ยเพื่อนๆบางคนคู่กรณีของเรานะคะมีความสุขก็จริงนะคะแต่มันรู้สึกว่ามันไม่ไหว เครียดนะคะความรู้สึกคือเครียดแล้วก็รู้สึกว่าไม่ไหวรู้สึกว่า เอ่อห้าเหรียญอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วอยู่คนเดียวแปดถ้วยนะคะอยากเดินออกจากความสัมพันธ์นะคะ ไพ่กองนี้เพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ของเราไพ่ของ เอ่อการจมปลักอยู่กับความทุกข์ความสุขจอมปลอมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดว่าสุขนะคะมันเป็นสิบดาบมันจริงๆคุณอยู่คนเดียวนะคะไพ่ ของเดือนมีนาคมจะทีรู้สึกว่าคุณจะปลดปล่อยตัวเองนะคะออกจาก ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะเพื่อนของเราที่ไพ่กองนี้สำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะแล้วก็ มีอ่าหนึ่งอีกกรณีที่สองด้วยนะคะ ก็คือคุณจะเดินออกจากความสัมพันธ์ move on รู้สึกว่าเออไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่แย่ๆ หรือว่าอะไรแบบนี้แล้วอ่ะนะคะแล้วในอีกกรณีหนึ่งนะคะเพื่อนของเราคนที่เป็นคนรักเก่านะคะจะมีโอกาสได้กลับมาคุยกันสูงจะมีโอกาสได้กลับมาเคลียร์กันสูงด้วยนะคะ Temperance แต่เหมือนได้กลับมาเคลียร์นะคะแต่ยังไม่โอเคเท่าไหร่เพราะรู้สึกว่ากลับมาเคลียร์ก็ยังไม่ชัดเจนนั่นเองนะคะเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าเอ่ออยากกลับมาคุยอยากกลับมาเคลียร์ยังยังเป็น Four of Wands อยู่ยังเป็นคนเดิมยังอะไรอยู่แต่ไพ่กองนี้นะคะเจทีแนะนำนะคะระวังอารมณ์มากๆเลยนะคะจะมีการปะทะกันสูงนะคะแล้ว มันจะเหมือนแบบสุขก็จริงแต่มันจะทุกข์ไปด้วยนะคะในโน้มความสัมพันธ์ก็คือ ถ้าเราปรับอารมณ์ได้นะคะไพ่แปดถ้วยเจทีรู้สึกแหละว่าคุณจะไม่โอเคแล้วนะคะจะ move on แล้ว นะคะถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ถ้า move on ได้รู้สึกว่าทุกข์ว่าเครียด ว่าอยู่จมปลักอยู่แบบนี้นะคะเจทีก็แนะนำให้ move on นะคะมันเหมือนแบบ เราอาจจะไปเป็น มือที่สามหรืออะไรของใครความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะสองสามคนนะคะ ประมาณนี้ขอดูไพ่ Romance Angel Guideline ช่วงเดือนมีนาคมให้เพื่อนๆของเราหน่อยนะคะ อยากบอกอะไรเพื่อนๆของเราคะ เนี่ยนะคะ separation การถอยห่างออกจากความสัมพันธ์ก่อนนะคะ ต้องถอยก่อนนะคะเพื่อนของเราเพราะต่างฝ่ายต่างเจ็บ คุณก็เจ็บเขาก็เจ็บ ถ้าเป็นการถอยห่างโดยที่ไม่ปะทะจะเป็นการดีมากๆเลยนะคะ เดือนมีนาคมเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้ ระวังคำพูดสิบดาบไพ่ของธาตุลมนะคะ free yourself นะคะ การออกจากสิ่งเดิมๆที่คุณคิด นะคะ เนี่ย first first กับ magician เหมือนกันนะคะ อืม ให้คุณคิดดีๆนะคะ ว่าคุณรักเขาไหม ให้คุณคิดดีๆว่าความสัมพันธ์นี้คุณต้องการอะไรนะคะ ในการถอยห่างนะคะ trust ตัดสินใจนะคะ คือไพ่ออกในลักษณะว่านะคะ เดือนมีนาคมสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณ ต้องการที่จะทำนะคะ มันจะเกิดขึ้นกับคุณ มันจะมีการ take action ของตัวคุณและตัวเขาด้วยนะคะ ระวังนะคะเพื่อนๆ เจทีพยายามบอกไพ่กองนี้นะคะ ระวังการ take action นะคะสำหรับ เพื่อนๆที่กำลังจะมีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ มันจะเกิดการชัดเจนเกิดขึ้น justice ขึ้นนะคะ เขาจะให้ความชัดเจนจากคุณกับคุณแหละนะคะ แต่จะเป็นเป็นไปในทางด้านใด อันนี้นะคะ เป็นไปในทางด้านใดอยู่ที่อารมณ์ของเพื่อนๆของเราด้วยนะคะ อาจจะไปไฟกับเขา <laughs> ระวังด้วยนะคะเพื่อนเดือนมีนาคมระวังไปไฟกับเขานะคะ เพราะ Strength ขึ้น Four of Wands นะคะ ไฟกันนะคะ ไฟกันแล้วรุนแรงนะคะ ถึงขนาดว่าห้าเหรียญนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆของเราในเดือนมีนาคมนะคะ ไพ่ออกในลักษณะคุณก็อยากออกจากกรอบนี้แหละนะคะไพ่นางฟ้าแต่ว่ามันติดอยู่ที่ว่า คุณยังติดใจหลงไหลในความอบอุ่นความละมุนละม่อมของเขานะคะ เอาเขาออกจากหัวไม่ได้แบบนี้นะคะเพื่อนของเรา มันต้องมีการถอยห่างออกจากออกก่อนนะคะว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ทบทวนตัวเองว่าคุณต้องการอะไรความสัมพันธ์นี้คุณต้องการไหม นะคะ ก็ประมาณนี้เดือนมีนาคมนะคะ พอเราเห็นล่วงหน้าแล้วนะคะ เราปรับเลยนะคะเพื่อนของเราเนาะนี่ดูดวงเกือบส่วนตัวนะคะ โอเคนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่เด็กนี้ของเราเจทีไปก่อนนะคะเจทีเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วอย่าลืมกด subscribe คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ เป็นเพื่อนกันในช anel นี้ เจที สี่ห้าเก้า สวัสดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆของ เจ ที ที่เลือกไพ่เด็กนี้นะคะ เรามาดูสินะคะ ในเดือนมีนาคมนะคะ ความสัมพันธ์ของผู้คุณจะเป็นอย่างไรนะคะ เจทีว่างๆก็นั่งทำแต่งขอบไพ่นะคะ โอเคนะคะ เรามาดูความสัมพันธ์ของเพื่อนๆของเราที่เลือกไพ่เด็กนี้นะคะ ในเดือนมีนาคมนะคะ พวกคุณนะคะ ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ Death โอ้โห เดือนมีนาคม Death นะคะ ยังไม่เมษาจะร้อนรุ่มกันไปถึงไหนเนี่ย โอ้โห ยังไม่เมษาเลยนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ของเพื่อนๆที่เลือกไพ่กล่องนี้นะคะ อืม ขอดูความเปลี่ยนแปลงอะไร Seven of Pentacles เบื่อรอแล้วนะคะ บางคู่กรณีเบื่อการรอคอยแล้วนะคะ อยากออก The Star นะคะ Tower ขึ้นนะคะ ขอเจทีขออ่านทีเดียวเลยค่ะ The Moon คือในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ เพื่อนๆของเราไพ่กองนี้ เอ่อจะมีความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นอยากเป็นอิสระในความสัมพันธ์นี้ เพราะว่ารู้สึกว่า The Moon Tower ทะเลาะกันรักๆเลิกหลายรอบแล้วนะคะ มันมีเอ่อเหมือนกับอยากเป็นอิสระ Death นะคะแปดดาบนะคะ ระวังการบล็อก ระวังการตัดสินเขาเขาตัดสินเรานะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับมีการใช้อารมณ์เกิดขึ้น Tower นะคะ อืม พอเราดูไพ่เสร็จนะคะ เรารู้เราปรับเลยนะคะเพื่อนของเรา อย่าใช้อารมณ์นะคะ ไพ่ของ The Moon คือเดี๋ยวจะทีขอ เดี๋ยวจะทีจะอ่านทีเดียวเนาะ Take action นะคะ ขอดู The Star หน่อยค่ะ The Star ขึ้นคู่ The World เก้าไม้ The Magician คือสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ เจทีจะบอกหนึ่งอย่างนะคะ เพื่อนของเราเดือนมีนาคมนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ ตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้ แต่จะมีการ take action แน่นอนในการเดินออกจากความสัมพันธ์ เพราะว่า แปดดาบไม่พูดความรู้สึกความต้องการของตัวเองจริงๆขึ้นมานะคะ ไพ่แปดดาบคือการไม่พูด คือการไม่สื่อสาร เพื่อนๆระวังนะคะ การไม่สื่อสาร การไม่พูดความรู้สึก การจับผิดนะคะ เพื่อนๆของเรา The Magician ขึ้น Tower การจับผิดกันเกิดขึ้นแล้วจะมีการก้าวไม้นะคะ และไพ่ของใบนี้ก็คือไพ่อยากเตือนเพื่อนของเรานะคะ คือเพื่อนๆอยู่ในสภาพนี้มานานหรือเปล่านะคะ ความสัมพันธ์ที่เครียด ความสัมพันธ์ที่ไปไหนไม่ได้ ความสัมพันธ์ไปต่อไม่ได้ ความสัมพันธ์ที่ต้องรอ ความสัมพันธ์ที่ คือจะบอกว่า เลิกนะคะ รักๆเลิกๆนะคะ ไพ่เดือนมีนาคมนะคะ ให้ระวังความคิดความรู้สึกของตัวเองเยอะๆ เพราะไพ่ The Moon ไพ่กองนี้ระวังนะคะ อย่าพยายามอยู่คนเดียว แล้วก็ พยายามหาเพื่อนคุยนะคะ หาเพื่อนคุยหา คนอ่านไพ่หาที่ปรึกษาหรืออะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์มันจะเริ่ม deep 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 ลงเรื่อยๆนะคะเพื่อนของเรา จะมีการ take action จะมีการปลดปล่อยกันเกิดขึ้นนะคะไพ่กองนี้เนาะ อืม ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยนะคะ Tower ระวังเรื่องอารมณ์นะคะ ถ้าเราเห็นไพ่ก่อนแล้ว เราจะระวังคำพูดไพ่แปดดาบนะคะไพ่ไม่พูด เจทีขอดูหน่อยนะคะว่า แนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยสิคะเพื่อนๆของเราอ่ะจริงๆเป็นคนมั่นใจ มั่นอกมั่นใจมั่นหน้านะคะ ในความสัมพันธ์นี้ไม่งั้นไม่รอขนาดนี้หรอกนะคะ แต่นะคะเป็นคนเก่ง เป็นคนมีเสน่ห์ตัวคุณน่ะ ตัวคุณนะนะคะ จะมีหลายๆ คนเข้ามาเกี่ยวพันนะคะ เพื่อนอาจจะมีการหึงหวงกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยไพ่กองนี้ระวังนะคะ ตัวคุณหรือตัวเขาด้วยนะคะ ที่จะมีเสน่ห์ทั้งคู่ มีการมีเสน่ห์มีการ take action มีการไม่แคร์กันนะคะ ระวังเดือนมีนาคมพวกคุณจะทะเลาะกันในเรื่องการ ความมีเสน่ห์ของทั้งคู่เลยนะคะ ขึ้นมานะคะเรื่องของเรามันเหมือนกับ ไม่ถามกันตรงๆอ่ะนะคะ ขอดูไพ่ของแนวโน้มความสัมพันธ์สิบดาบ ระวังคำพูด นะคะ การทำร้ายกัน นะคะไพ่ของเดือนมีนาคม ถ้ารู้ว่าเรามีเสน่ห์ก็ลดลดเลยนะตัวเอง <laughs> เดือนมีนาคมนะคะ Seven of Wands นะคะ จะมีการประชดประชันนะคะหนึ่งไม้ Seven of Wands ขึ้นนะคะ The Hierophant นะคะ The Hierophant ใบนี้เหมือนกับปล่อยไปตามกรรมตามเวรเลยนะคะ King of Swords ไม่พูดนะคะ เพื่อนๆของเรา King of Swords เก็บดาบ แนวโน้มความสัมพันธ์ Two of Cups สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองนี้จริงๆอ่ะก็รักกันนะคะ รักกันรักกันมากไม่งั้นไม่รักเลิกๆหรอกนะคะ แต่ในเดือนมีนาคมอ่ะ ระวังการกระทบกระทั่งคำพูดนะคะ การหึงหวงนะคะไพ่ของการหึงหวง การแยกตัวออกมาการเฟดตัวเองออกมานะคะฉันไม่ยุ่งกับคุณแล้วไงอะไรประมาณนี้อย่ามายุ่งกับฉันแล้วก็กลับมาดีกันอีกเพราะมีความรักอยู่นะคะ แต่นะคะถ้ามีความรักนะคะ ไพ่กองนี้นะคะถ้ามีความรักก็ค่อยๆพูดค่อยๆจานะคะมันจะมีการ take action การเอาแต่ใจความคิดของฉันเป็นใหญ่ฉันโตแล้วนะคะฉันคิดถูกหมดเพราะฉะนั้นนะคะ ไพ่กองนี้อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่ที่อีโก้เยอะอีโก้แรงนะคะในเดือนมีนาคมถ้าเพื่อนๆรู้ก็ลดลดลดนะคะเพื่อลดการกระทบกระทั่งกันนั่นเอง Tower เพื่อลดการ The Moon ความเครียดนะคะในเดือนมีนาคมความสัมพันธ์ถามว่าจะพัฒนาไหมไม่พัฒนานะคะเพื่อที่เลือกไพ่กองนี้ของเราแต่จะ เอ่อคือถ้ามีลูกอะสมัยก่อน <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะยิ่งทะเลาะกันยิ่งลูกดกอะนะคะเพื่อนที่เลือกไพ่กองนี้เขาเรียกว่าคู่ฟัดคู่เหวี่ยงเลยนะคะ เจทีขออนุญาตดูไพ่ Romance Angel หน่อยนะคะจริงๆเพื่อนๆของเรามีเสน่ห์นะตัวเขาด้วยนะคะอาจจะแบบหึงหวงกันนะคะแบบ หึงหวงกันมาก แล้วก็พอหึงหวงมากแล้วก็เนี่ยเนี่ยคุณมีกำแพงเขามีกำแพงเห็นไหมคะไม่พูด พอพูดทีก็ตายเลยนะคะ พูดแรงไพ่ตรงนี้คุณพูดแรงเขาพูดแรงคุณ no สน no care เขาด้วยนะคะไพ่ของอะไรคะอ่า this could be the one เห็นไหมคะเจทีบอกแล้วค่ะถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะ ยิ่งทะเลาะกันยิ่งลูกดก คุณไปไหนจากกันไม่ได้หรอกนะคะ ถ้าบางคู่กรณีที่เพิ่งเจอกัน จะเจอแบบนี้แหละค่ะ คู่ชกถูกถูกอะไรนะ มวยถูกคู่นั่นเองนะคะไพ่ของ soulmate นะคะ ถ้าในกรณีหนึ่งที่คุณต้องการจบความสัมพันธ์ไปนะคะ คุณได้เริ่มต้นใหม่แล้วคุณจะได้เจอ soulmate นะคะ เขาอาจจะเป็นคนรุนแรงนะคะไพ่ของเนี่ยไพ่ของ Hierophant เหมือนกันนะคะศรัทธา ขอดูหน่อยค่ะเจทีจะอ่านทีเดียวนะไพ่แต่งงานนะคะ ก็คือนะคะ ถ้าคุณทนเขาได้ คุณอยู่ในแบบนี้ได้ คุณทนอารมณ์เขาได้ คุณคือไพ่ของเนื้อคู่ขึ้นมาเยอะ คุณและเขาก็คิดแหละนะคะ ว่าต่างฝ่ายต่างก็ ไม่มีคุณเขาก็อยู่ไม่ได้ คุณไม่มีเขาก็อยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นไพ่ตรงนี้นะคะ ระวังแค่อารมณ์แค่นั้นเองนะคะ เดือนมีนาคมนะคะ แล้วการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ มันเหมือนกับจะได้พัฒนาไปต่อยาวๆนะคะ ไพ่กองนี้อาจจะมีเรื่องข่าวดีๆเข้ามานะคะ เดือนมีนาคมนะคะ ก็คือถ้าผ่านจุดนี้ไปได้ก็โอเคนะคะเนาะต่างฝ่ายต่างก็ยอมรับในข้อเสียของกันและกัน นั่นก็คือการเอาแต่ใจการมีอีโก้ การแบบว่าฉันสวยและฉันหล่อแบบประมาณนี้นะคะ แล้วแต่นะคะ พยายามพูดกันเยอะๆสื่อสารเยอะๆ พวกคุณไม่สื่อสาร พวกคุณใช้อีโก้อีโก้คุยกันนะคะ เพื่อนๆของเราเนาะก็ประมาณนี้เจทีไปก่อนนะคะเจทีเป็นกำลังใจให้นะ มีอะไรก็ค่อยๆคุยกันนะคะ อย่าทะเลาะกันนะ เจทีไปก่อนสวัสดีมีความสุขนะคะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะเพื่อนของเราไลค์แชร์ด้วย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนของเจทีที่เลือกไพ่ deck นี้นะคะ เรามาดูซินะคะว่าความสัมพันธ์คุณในเดือนมีนา มีอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณและมีอะไรที่คุณต้องระวังนะคะ ไม่ต้องระวังหรอกเจที <laughs> เตรียมพร้อมละอะไร เตรียมพร้อมอะไร ไม่ต้องระวังหรอกเจทีลูกดวงเจทีบอกอะไรคะช้าไปแล้วเจทีบอกช้าไปนะคะ อืมขอดูหน่อยนะคะ มีอะไรที่เพื่อนของเราต้องระวัง มีอะไรจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆของเราในเดือนมีนาในความสัมพันธ์นะคะ หล่นมาแล้วเนาะโอ้โห เดี๋ยวนะคะเจทีขอขอขอน้อยๆหน่อยนะคะ ขอทีละใบสองใบพอนะคะ ถ้าหล่นเยอะๆนะคะอืมอืมมานะคะ The Wheel of Fortune ห้าเหรียญ Knight of Wands The Wheel of Fortune ห้าเหรียญ Knight of Wands นะคะ บางคู่กรณีนะคะเพื่อนของเราที่เป็นแฟนเก่านะคะ Knight of Pentacles นะคะไพ่กองนี้นะคะบางคู่กรณีที่คุณเพิ่งตัดจบความสัมพันธ์ไปจะมีการกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะคะและบางคนนะคะที่ยังโสดอยู่ The Star นะคะ จะมีการได้พบกับคนบางคนนะคะที่เขาเออ เขาเรียกอะไรคุณอาจจะดีกว่าคนที่เขาโสดที่เขาไม่มีใครแล้วก็ออกในลักษณะ Three of Swords ให้ระวังความสัมพันธ์ที่ Third Party นะคะสามดาบนะคะแต่เขาไม่ผูกมัดนั่นเองนะคะเพื่อนของเราที่เลือกไพ่กองนี้ถ้าคุณเป็นคนโสดมาดูนะคะ หรือว่าคุณดีลกับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วให้ระวังนะคะ Three of Swords ในอวรความสัมพันธ์ทางร่างกายนะคะห้าเหรียญนะคะ อืมถ้าคุณมีความสัมพันธ์กันอยู่แล้วนะคะ King เอ่อ Queen of Pentacles ขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์ทางร่างกายความสัมพันธ์ที่ ต้องต้องช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองเขานะคะสำหรับไพ่กองนี้ของเรา ถ้าคุณโสดให้ระวังคนที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วนะคะมาดีลกับคุณนะคะ เอออันนี้ The Star นี่ The Wheel of Fortune นะคะ เอ่อ เขาจะเข้ามาหาคุณนะคะคนคนนี้นะคะ อืม แต่ถ้าเป็นคนรักเก่านะคะคนรักเก่าของคุณจะกลับมาง้อคุณนะคะเพื่อนของเรา ห้าเหรียญ The Wheel of Fortune ขยาย Queen of Pentacles คุณก็ยังรักเขาอยู่แหละนะคะเดือนมีนาคมถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ เพิ่งจบไปยังไม่ได้ เอ่อเพิ่งจบไปเพิ่งเลิกร้างกันไปอะไรแบบนี้นะคะเขาจะกลับมานะคะเพื่อนของเรามันเหมือนกับเขา เขาเจ็บปวดอะนะคะไพ่ของเก้าเหรียญคุณไม่สนใจไม่แยแสเขานั่นเองนะคะ ขอดูหน่อยนะคะขอขยายไพ่ในอวอนนะคะ สำหรับคนที่มึงดีลกันนะคะระวังการมีเพศสัมพันธ์เอ้ยในอวอนการมี <laughs> ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง <laughs> ระวังความมีเพศสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนะคะรวดเร็วนะคะแล้วสามดาวไปตกอยู่ใน การมี third party เขามีคนของเขาแล้วนั่นเองนะคะ Queen of Pentacles The Wheel of Fortune ระวังนะคะเพื่อนของเราในอวอน เนี่ยเขาจะบุกนะคะ สำหรับเพื่อนๆของเราคนโสดระวังเสียเนื้อเสียตัวนะคะ เจทีช้าช้าช้าไปนิดอะไรช้าไปนิดไม่นะ King of Swords King of Wands เห็นไหมคะเขาเจ้าชู้ The Magician ขึ้นคู่กับ King of Wands นะคะ เพื่อนๆของเราที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ให้ระวังนะคะคุณถ้าคุณโสดหรืออะไรระวังคนเจ้าชู้มีครอบครัวแล้วเข้ามาหาคุณนะคะไพ่ของเดือนมีนาคมนะคะเขาเข้ามาหาคุณนะคะแต่เขาไม่ได้รับผิดชอบระวังการที่จะต้องไปเจอกับคนที่ ต้องการช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองและอวรการมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง Three of Swords คุณจะเจ็บ เจ็บแบบว่าสดๆของคุณเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็นะคะ The Wheel of Fortune เขาก็จะไม่ได้ให้ความชัดเจนกับเพื่อนๆของเรานะคะเพราะเขาเป็นคนที่เจ้าชู้นั่นเองนะคะ สำหรับคนที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้วคนรักเก่านะคะเขาจะกลับมานะคะเขาจะกลับมาแต่เขาก็ยังมีความสัมพันธ์เดิมๆที่เขาไปอะนะคะ The Wheel of Fortune เขายังมีคุณอยู่ในใจนะคะ อันนี้ไพ่คนรักเก่าเลยนะคะ แล้วก็ Seven of Wands Queen of Swords นะคะ Magician เขาอยากจะกลับคืนมาหาเพื่อนๆของเราแหละนะคะ รู้สึกว่าคุณโปรไฟล์ดีขึ้น อยากกลับมาง้อคุณรู้สึกว่าเขาไปกับคนของเขาไปต่อไม่ได้นะคะ สำหรับคนรักเก่าคือเขาเคยเลิกล้างกับเพื่อนของเราไปแล้วเขาไปต่อไม่ได้นะคะ ความสัมพันธ์ไม่โอเคห้าเหรียญเพราะฉะนั้น The Wheel of Fortune เขาต้องการมาไฟกับความสัมพันธ์ที่มีคุณอยู่นั่นเองเขาอาจจะติดต่อสื่อสารมาแต่ยังไม่ได้ตัดขาดจากฝั่งโน้นนะคะ เพราะ Magician ขึ้นคู่ King of Wands ใบเดียวก็เจ้าชู้นะคะ ถ้า Magician ขึ้นด้วยเนี่ยนะคะ เขาจะทำให้คุณกลับมาดีกับเขาให้ได้แหละนะคะ อยู่ที่เพื่อนๆของเราเลยเนาะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยนะคะสำหรับ ภาพรวมเลยนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของเพื่อนๆของเราหน่อยนะคะ แป๊บนะคะ โอเคนะคะพอดีแบตจะทีหมดนะคะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยนะคะ ว่าความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร สองไม้มีการเลือกเกิดขึ้นนะคะ อย่าเขาก็เลือกไม่ได้นะคะ ถ้าความสัมพันธ์ที่คุณ ระวังนะคะ ที่ว่าไปมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะไรนะคะเขาก็เลือกไม่ได้นะคะ Queen of Cups Tower นะคะ สำหรับคนโสดของเรานะคะ อย่าไปพัวพันกับคนที่มีเจ้าของนะคะ จะทำให้เพื่อนของเราเจ็บปวดนะคะ แล้วก็ ออกจากความสัมพันธ์ไม่ได้นะคะ อืมเขาจะมีกำแพงใส่เรานะคะ ใน ในความสัมพันธ์นะคะสำหรับ ก็คือไม่โอเคนั่นแหละนะคะ The Star แล้วก็ก็คือเหมือนเหมือนกับต้องรอนะคะเพื่อน ระวังอย่าไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรกันเลยนะคะ ให้ชัดเจนก่อนแล้วค่อยไปมีนะคะ เพื่อนมันเหมือนกับ เราจะเจ็บจะปวดแต่เราก็ยังมีเขาอยู่เขาเป็น The The Sun เป็น Seven of Wands นะคะเอ้ย Seven of Pentacles จะทำให้เพื่อนๆของเรารู้สึก เหมือนรอการรอคอยนะคะ ซึ่งมันไม่โอเคสำหรับคนรักเก่านะคะ เขาก็ยังไม่กลับมาเต็มที่นะคะ เดือนมีนาคมเหมือนเขากับ ยังมี choice ของเขาอยู่นะคะ ยังไม่ได้ตัดขาดเต็มที่เก้าไม้ แต่เขาแค่ปิดกั้นเรามาคุยด้วยแค่นั้นเองนะคะ คนโสดของเราต้องระวังนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ไพ่ Oracle เอ้ยไพ่นางฟ้าแนะนำหน่อยค่ะ Engagement นะคะ คำมั่นสัญญานะคะ เนี่ย ไพ่ของ เขาอาจจะ มีคำมั่นสัญญาอะไรกับคุณให้คุณก็ระวังหน่อยค่ะ very soon เนาะ ก็ระวังหน่อยนะคะ เขาอาจจะมีครอบครัวของเขาที่เขาต้องดูแลนะคะเขาอาจจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นอะไรอะนะคะ heart to heart conversation นะคะ คือไพ่กองนี้นะคะ ออกในลักษณะว่านะคะ อะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่คุณสัญญากันหรืออะไรเนี่ย เขาก็ทำให้คุณไม่ได้นะคะ เพื่อนของเรา มันอาจจะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆพัฒนาไปก่อน เพราะเขามีครอบครัว แล้วก็นะคะ คบกันแบบเป็นเพื่อนก่อน เปิดใจคุยกันก่อนนะคะสำหรับคนโสดของเรานะคะ อาจจะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณไม่รู้ นะคะ ก็นะคะ พยายามเเขาเรียกอะไรอ่ะ ห่วงเนื้อห่วงตัว <laughs> ช่วงเดือนมีนาคมนะคะ แล้วก็ ไพ่ออกในลักษณะไม่แน่นะคะ ในอนาคตพวกคุณอาจจะได้ดูแลกันนะคะ ไปยาวๆนะคะ อันนี้เป็นช่วงเดือนมีนาคมเราบอกแค่คร่าวๆนะคะ พอเรารู้เสร็จปุ๊บเราก็พลิกนะคะ อันนี้ดูดวงเกือบส่วนตัวนะคะ เพราะเจทีขยายไพ่ให้เนาะ ก็ประมาณนี้เจทีเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่เด็กนี้เจทีไปก่อน อย่าลืมกด subscribe คอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ เป็นเพื่อนกันในช anel นี้เจที สี่ห้าเก้า สวัสดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ